ถ้าคุณเหนื่อยมาทั้งวัน และรู้สึกเหมือนกำลังโดนโลกเข้าใจผิด คืนนี้ป้าอยากให้คุณลองฟังเรื่องนี้นะคะ เพราะบางทีสิ่งที่เรากำลังแบกอยู่ มันอาจไม่ใช่ความผิดของเราเลย แต่ยังไม่มีใครเห็นความจริงของคุณเท่านั้นเอง ขอให้คืนนี้เป็นคืนที่คุณได้พักใจสักหน่อยนะคะ นิทานเสียง by คุณป้า เรื่อง โรงแรมซ่อนคำลวง การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว บนเนินเตี้ยๆริมชายฝั่ง มีโรงแรมไม้หลังหนึ่งตั้งอยู่อย่างเงียบสงบมานานหลายสิบปี ตัวอาคารถูกทาด้วยสีครีมซีดที่ลอกตามกาลเวลา แต่เมื่อแสงอาทิตย์กระทบยามเย็น มันจะเปล่งประกายอุ่น ราวกับยังจำได้ว่า ครั้งหนึ่งเคยอบอวลไปด้วยเสียงหัวเราะของผู้ที่มาเยือนมากมาย หน้าต่างทรงโค้งทุกบานหันออกสู่ทะเล เปิดรับลมเค็มๆที่พัดพาเอาเรื่องราวของคลื่นเข้ามาในล็อบบี้เสมอ ที่นี่คือโรงแรมของทีโอ ชายหนุ่มวัยสามสิบปลายๆ ผู้มีรอยยิ้มสุภาพติดอยู่บนใบหน้าเสมอ แม้รอยยิ้มนั้นจะค่อยๆจางลงไปตามวันเวลา เขามักสวมเสื้อกั๊กสีหม่นกับผ้ากันเปื้อนที่มีรอยคราบกาแฟเก่าๆอย่างคนที่ยุ่งกับงานทั้งวัน ไม่มีเวลานั่งพักมากนัก ทุกเช้า ทีโอจะตื่นขึ้นก่อนฟ้าเริ่มสว่าง เดินลงบันไดไม้ที่ส่งเสียงเอียดอาร์ตคุ้นหู และเปิดหน้าต่างบานใหญ่ของล็อบบี้ออก ลมทะเลพัดเข้ามาโอบรัด ด้วยกลิ่นไอที่ทั้งสดชื่นและเหงาอย่างประหลาด เขาจะยืนมองเส้นขอบฟ้าสักครู่ ก่อนจะเริ่มทำสิ่งเดิมๆซ้ำแล้วซ้ำอีก จัดหมอน โยกเก้าอี้ให้ตรง เก็บถ้วยที่ไม่มีใครใช้แล้ว และเช็ดโต๊ะที่สะอาดอยู่แล้วซ้ำสองถึงสามครั้ง เขาทำทุกอย่างเหมือนคนกำลังหนีอะไรบางอย่างอย่างที่ไม่อยากเผชิญ แม้ทีโอจะขยันแค่ไหน โรงแรมก็ยังคงดูว่างเปล่ากว่าที่ควรจะเป็น ในยามบ่าย เงาจากต้นสนด้านนอกจะทอดเข้ามาในห้องโถง ราวกับนิ้วมือของใครสักคนที่กำลังลูบผ่านพื้นไม้ช้าๆ เสียงคลื่นซัดสลับกับเสียงลมพัดผ่านหลังคา ทำให้ที่นี่เหมือนสถานที่ที่หยุดอยู่ในกาลเวลาอันอบอุ่น แต่โอบล้อมด้วยความเงียบที่ไม่เคยถูกพูดออกมาดังๆ บางครั้ง คนงานประจำของโรงแรมจะมองทีโออย่างห่วงๆ เพราะเขาไม่เคยหยุดลงนั่งเลยแม้สักครู่ เขาจะเดินไปจัดของมุมโน้น ย้ายแจกันมุมนี้ เติมไฟในเตาผิงแม้จะเป็นวันที่อากาศไม่หนาวนัก เหมือนเขากำลังถมช่องว่างในหัวใจด้วยการทำงานไม่รู้จบ หลายคนในหมู่บ้านรู้ว่าทีโอเคยมีครอบครัว พวกเขาพูดถึงด้วยความอาลัย แต่ไม่มีใครกล้าถาม เพราะทุกครั้งที่เรื่องเก่าๆเผลอถูกเอ่ยถึง แม้เพียงคำเดียว ดวงตาของชายหนุ่มก็จะหลบลงราวกับแสงสว่างหายไปจากในนั้น บรรยากาศของโรงแรมจึงเงียบงันแบบที่ทั้งอบอุ่นและเศร้าไปพร้อมกัน เหมือนผ้าห่มเก่าที่ทั้งอบอุ่น แต่เต็มไปด้วยรอยปะจากความสูญเสียที่ทีโอยังแบกไว้บนบ่า และในวันที่ลมทะเลแรงกว่าปกติ ผ้าม่านหน้าต่างพลิ้วแรงกว่าเดิม ราวกับอยากเตือนว่า มีบางอย่างที่ถึงเวลาต้องเผชิญแล้ว แต่ทีโอยังคงก้มหน้าอยู่กับงาน ไม่กล้ามองตามเสียงเรียกนั้นเลย ในวันที่ลมทะเลพัดเอื่อยๆเหมือนเคย เสียงเท้าหนักๆคู่หนึ่งกลับดังขึ้นบนบันไดไม้ของโรงแรมอย่างไม่คุ้นหู ใครที่ได้ยินก็ต้องเหลือบมอง และไม่นานนัก ทุกคนก็เห็นชายร่างสูงใหญ่ในเสื้อคลุมสีเทาเข้มก้าวเข้ามาในโถงกลาง ด้วยรอยยิ้มที่ไม่ค่อยจริงใจนัก เขาคือเกรเกอร์ ลูกพี่ลูกน้องของทีโอ ผู้ที่หายหน้าไปหลายปี ก่อนจะกลับมาในวันที่โรงแรมเริ่มเงียบ และทีโอต้องต่อสู้กับความเหนื่อยล้าในใจเพียงลำพัง ที่นี่ดูเงียบลงนะ ทีโอ เกรเกอร์พูดด้วยเสียงทุ้ม ที่เหมือนแสร้งแสดงความห่วงใย กลิ่นของความแหนงหน่ายลอยออกมาก่อนคำพูดเสียอีก ทีโอยิ้มจางๆแล้วตอบสั้นๆตามมารยาท แต่เกรเกอร์กลับเดินสำรวจไปทั่วอย่างคนที่มองหาข้อบกพร่อง แทนที่จะชมความงามของอาคารเก่าแก่หลังนี้ เขาลูบผนังที่สีลอกเล็กน้อย เสียงหึเบาๆหลุดจากลำคอ เขาเคาะขาโต๊ะที่โยกนิดหน่อย มันโยกเพราะเขาตั้งใจออกแรงเกินควร เขามองไปที่ล็อบบี้ว่างเปล่า แล้วส่ายหน้าอย่างตั้งใจให้คนงานเห็น ไม่นานนัก เสียงซุบซิบก็เริ่มเกิดขึ้นในหมู่คนงานบางคน เพราะเกรเกอร์คอยพูดประโยคเดิมซ้ำๆ อย่างท่าทีของคนที่หวังดีเกินเหตุ ทีโอทำไม่ไหวแล้วละมั้ง โรงแรมคงต้องมีคนที่จัดการเป็นมากกว่านี้นะ คำพูดนั้นค่อยๆสร้างรอยร้าวอย่างที่ทีโอไม่รู้ตัว เขาเอาแต่ก้มหน้าทำงาน พยายามรักษาทุกอย่างให้ดีที่สุด จนไม่ทันเห็นว่าเกรเกอร์ค่อยๆดึงบังเหียนของโรงแรมไปอยู่ในมือทีละน้อย เกรเกอร์เริ่มสั่งงานคนอื่น เหมือนตัวเองเป็นเจ้าของ บางครั้งอ้างว่าทีโอฝากให้ดูแลแทน แต่แท้จริงแล้ว เขากำลังเปลี่ยนกฎเกณฑ์หลายอย่างที่ทำให้เกิดความไม่เป็นระเบียบ แจกันดอกไม้ที่เคยถูกเปลี่ยนทุกเช้าเริ่มเหี่ยวอยู่หลายวัน หลอดไฟบางดวงที่เสียถูกละเลย ผ้าปูเตียงบางผืนมีรอยขาดเล็กๆ แต่เกรเกอร์กลับบอกให้ปล่อยไปก่อน เดี๋ยวได้ใช้งานใหม่ ทุกความละเลยนั้นไม่ใช่ความบังเอิญ แต่เป็นความตั้งใจ เพราะยิ่งโรงแรมดูทรุดโทรมเท่าไหร่ เกรเกอร์ก็ยิ่งได้เหตุผลมาป้ายความผิดให้ทีโอมากขึ้น หลายคืนต่อมา ทีโอนั่งจดบัญชีอยู่หลังเคาน์เตอร์ด้วยโคมไฟสลัวสลัว เขารู้สึกว่าโรงแรมมีอะไรบางอย่างผิดปกติแต่บอกไม่ถูก เหมือนบ้านที่เคยอบอุ่นกำลังถูกปิดหน้าต่างบางบานโดยที่เขาไม่รู้ตัว บางทีฉันอาจจัดการไม่ดีพอจริงๆ ทีโอพึมพำกับตัวเอง ทั้งที่ความจริงไม่ใช่เลย ส่วนอีกฟากของทางเดิน เกรเกอร์ยืนมองเงาของทีโอด้วยรอยยิ้มจางๆ แววตาเย็นชาเหมือนคนที่กำลังรอเวลาที่ทุกอย่างพังลง เพราะยิ่งทีโอดูเหนื่อย แผนของเขาก็ยิ่งเข้าใกล้ความสำเร็จ แต่เขาไม่รู้เลยว่า มีสายตาคู่หนึ่งกำลังมองทุกอย่างอยู่เงียบๆจากมุมมืดของบันได สายตาของเด็กชายกำพร้าที่ทีโอเคยช่วยชีวิตไว้เมื่อหลายปีก่อน ในช่วงบ่ายวันหนึ่ง ขณะที่ลมทะเลพัดเอื่อยๆพาเมฆลอยต่ำ เด็กชายตัวผอมคนหนึ่งกำลังนั่งอยู่บนขั้นบันไดไม้ของโรงแรม เขาชื่อว่าเอมิน เด็กชายอายุราวสิบสองปี มีดวงตากลมโตเหมือนลูกกวาดสีน้ำผึ้ง ดวงตาที่สังเกตสิ่งเล็กๆน้อยๆได้เก่งกว่าเด็กคนอื่นๆ ส่วนหนึ่งเพราะเขาเคยใช้ชีวิตอยู่บนท้องถนนมาก่อน จึงรู้ดีว่าเงียบเกินไป หรือปกติเกินไป มักเป็นสัญญาณของบางสิ่งเสมอ หลายปีก่อน ทีโอเป็นคนช่วยพาเขาออกจากคืนหนาวจัดที่หน้าท่าเรือ ให้ที่พัก ให้เสื้อผ้า และสอนงานเล็กๆน้อยๆในโรงแรม เอมินจึงผูกพันกับสถานที่นี้ เหมือนเป็นบ้านหลังแรกที่เขาได้รู้ว่าความอบอุ่นหน้าตาเป็นอย่างไร วันนั้นเขานั่งขัดรองเท้าหน้าเคาน์เตอร์อยู่เงียบๆ แต่หูของเด็กน้อยกลับได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงเหมือนแก้วบางใบแตกเบาๆ ตามด้วยเสียงปิดประตูอย่างรีบร้อน เอมินเงยหน้า ดวงตาเป็นประกายอย่างคนที่รู้ทันทีว่า นี่ไม่ใช่เสียงปกติของโรงแรม เขาขึ้นบันไดอย่างเงียบจนแทบไม่มีเสียง สายลมที่พัดลอดช่องหน้าต่างพอให้ผ้าม่านแกว่งและพรางร่างเขาเอาไว้ เอมินชะโงกมองไปตามทางเดินที่นำไปยังห้องซักผ้า และแล้วเขาก็เห็นเกรเกอร์กำลังจงใจปัดแจกันใบหนึ่งให้แตกบนพื้นไม้ รอยยิ้มแข็งๆปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเกรเกอร์ ราวกับนี่เป็นเรื่องสนุกเสียอย่างนั้น เกรเกอร์ก้มลงเก็บเศษแจกันขึ้นมาบางส่วน แล้วโยนไปในกองผ้าสกปรกเพื่อดูให้เหมือนอุบัติเหตุจากความสะเพร่าของโรงแรม เขาพึมพำกับตัวเองว่า ยิ่งดูแย่เท่าไหร่ ทีโอก็จะยิ่งไร้ความสามารถมากขึ้นเท่านั้น เอมินแทบกลั้นลมหายใจ หัวใจเต้นแรงจนเขาแทบจะได้ยินเสียงหัวใจของตัวเอง เขารู้ทันทีว่าเกรเกอร์ไม่ใช่คนที่ตั้งใจมาช่วยโรงแรมอย่างที่คนอื่นเชื่อ และที่สำคัญ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เอมินรู้สึกผิดปกติ เขาเคยเห็นผ้าปูเตียงสะอาดถูกเปลี่ยนออกไปโดยไม่มีเหตุผล เคยเห็นหลอดไฟถูกถอดออกและวางทิ้งไว้ ทั้งที่ควรจะติดเข้าที่เดิม แต่เขาก็คิดว่าอาจเป็นความบังเอิญ แต่วันนี้สิ่งที่เขาเห็นมันไม่ใช่ ถ้าบอกใครจะมีคนเชื่อไหมนะ ความคิดนั้นกดทับเอมินเหมือนก้อนหินใหญ่ เขามองไปที่ทีโอซึ่งยืนอยู่ไกลๆในล็อบบี้ ทำงานเงียบๆเหมือนเคย ชายผู้ให้บ้านแก่เขากำลังถูกคนที่ควรเป็นญาติใส่ร้ายอย่างเลือดเย็น ในอกของเอมินเริ่มเกิดความลังเลที่บาดลึก ด้านหนึ่งคือความกลัว กลัวว่าเกรเกอร์จะโทษเขา อีกด้านหนึ่งคือความกล้า กล้าที่จะลุกขึ้นปกป้องคนที่เคยยื่นมือให้เขาในวันที่ทุกคนหันหลัง เสียงคลื่นนอกหน้าต่างดังหนักขึ้น เหมือนโลกกำลังกระซิบว่า บางความจริง ถ้าไม่พูดออกไปก็ไม่มีใครเห็น เอมินกำมือเล็กๆของตัวเองแน่น ยืนอยู่ตรงกลางทางเดิน เฝ้ามองเงาของเกรเกอร์หายไปหลังประตู และในจังหวะที่ความกล้ากับความกลัวปะทะกันอยู่ในหัวใจดวงน้อย เด็กชายก็รู้ว่าตัวเองกำลังยืนอยู่ในเส้นทางที่สำคัญที่สุดของชีวิต ทางที่ต้องเลือกว่าจะเงียบ หรือจะเปิดเผยความจริงที่ไม่มีใครกล้ามอง ลมทะเลพัดแรงกว่าปกติในคืนนั้น เสียงหวีดหวิวลอดผ่านหน้าต่างไม้เก่าของโรงแรมบนเนิน ราวกับกำลังเตือนถึงบางอย่างที่กำลังจะเกิดขึ้น ทีโอยังคงทำงานไม่หยุดเหมือนเดิม เช็ดเคาน์เตอร์ซ้ำแล้วซ้ำเล่าทั้งที่มันสะอาดอยู่แล้ว เขามองทะเลผ่านกระจก ชั่วขณะหนึ่งเหมือนจะถอนหายใจ ก่อนจะรีบก้มหน้าลงอีกครั้ง เหมือนเขายังไม่พร้อมมองโลกตรงๆ แต่ในมุมหนึ่งของโรงแรม เกรเกอร์ลูกพี่ลูกน้องที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ไม่กี่เดือน กำลังขยับตัวเงียบเชียบราวกับนักล่า เขาลอบผลักแจกันดินเผาเก่าแก่ที่ตั้งอยู่ตรงมุมห้องให้ร่วงแตกเสียงดังสนั่น ก่อนจะทำหน้าตกใจเดินไปหาแม่บ้านที่เพิ่งผ่านมาพอดี โธ่ดูสิ เกรเกอร์ยกมือกุมหน้าอย่างผู้เสียใจ ทีโอคงย้ายของไม่ระวังอีกแล้ว ฉันบอกเขาหลายทีแล้วว่าอย่าฝืนทำคนเดียว แต่เขาไม่เคยฟังเลย แม่บ้านลังเล เธอรู้ว่าทีโอเป็นคนระวังสุดๆ แต่ความเหนื่อยล้าช่วงนี้ของเขาก็ทำให้เธอเริ่มไม่แน่ใจ หลังจากนั้นไม่นาน กลอนหน้าต่างหลายบานถูกทำให้หลุดออกอย่างจงใจ จนลมทะเลพัดแรงเข้าห้องพัก จนผ้าม่านหลุดออกมาและเคาน์เตอร์บางส่วนเปียกชื้น พอคนงานพบเข้า เกรเกอร์ก็รีบวิ่งมาพร้อมถอนหายใจเสียงดัง นี่แหละ ผลจากการดูแลโรงแรมแบบไม่ใส่ใจ เห็นไหมล่ะว่าเริ่มพังไปทีละส่วนแล้ว ทุกคำพูดของเขาทิ่มแทงลงในใจคนฟังราวกับข้อเท็จจริง ทั้งที่แท้จริงแล้ว เป็นเพียงเงาของคำลวงที่เขาสร้างขึ้น ทีโอได้ยินประโยคนั้นพอดี เขาชะงัก เหลือบตามองดูคนงานที่ค่อยๆเอนเอียงเข้าหาเกรเกอร์มากขึ้น เขาอยากอธิบาย แต่คำพูดกลับเป็นก้อนติดอยู่ที่ลำคอ เหมือนถูกพันธนาการด้วยบางสิ่งที่เขากลัวจะหลุดออกมา เอมิน เด็กชายตัวผอมที่ทีโอเคยช่วยไว้เมื่อหลายปีก่อน ยืนมองอยู่หลังบันไดชั้นสอง เขาเห็นตั้งแต่ตอนที่แจกันถูกผลัก ไม่ใช่ตกเอง เห็นตอนที่เกรเกอร์ดัดแปลงกลอนหน้าต่างด้วยไขควงเล็กๆที่เขาซ่อนในเสื้อคลุม เขาเป็นเด็กชายที่มองโลกเงียบๆ แต่ลึกพอจะรู้ว่าอะไรผิดปกติ และคืนนี้ทุกอย่างผิดปกติยิ่งกว่าเดิม ในค่ำคืนนี้สถานการณ์เลวร้ายที่สุดก็เกิดขึ้น โคมไฟระเบียงหน้าโรงแรมหลุดร่วงแตกเหมือนไม่ตั้งใจ เศษแก้วกระจายเต็มหน้าทางเข้า ทำให้แขกที่เดินผ่านสะดุดเล็กน้อยและหวาดกลัว เกรเกอร์เดินออกมาในจังหวะนั้นพอดี เขาร้องว่า พอทีเถอะทีโอ โรงแรมกำลังจะพังเพราะความดื้อของนาย น้ำเสียงนั้นทำให้คนงานหลายคนหันไปมองทีโอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสับสน ไม่แน่ใจว่าจะเชื่อใคร ความเงียบก่อตัวขึ้นเหมือนหมอกที่ปกคลุมหัวใจของทุกคน เอมินกำมือแน่น เขาเห็นหมดทุกอย่าง เขารู้ว่าใครทำ และรู้ว่าถ้าปล่อยไว้อีกนิดเดียว ทีโออาจต้องสูญเสียสิ่งที่เหลืออยู่ทั้งหมด นี่อาจเป็นครั้งแรกในชีวิต ที่เขาต้องตัดสินใจอะไรที่ใหญ่กว่าตัวเอง จะเงียบ หรือจะกล้าออกมาต่อสู้กับเงาแห่งความลวง ที่กำลังกลืนโรงแรมไปทีละน้อย และในคืนนั้น หัวใจเล็กๆของเขาก็เริ่มเอียงไปทางกล้าอย่างช้าๆแต่มั่นคง รุ่งเช้าวันต่อมา แสงอ่อนสีทองส่องผ่านกระจกโรงแรมเก่าแก่บนเนินเขา ละอองฝุ่นที่ลอยอยู่ในอากาศ เหมือนกำลังเต้นระบำเบาๆตามลมทะเลที่พัดเข้ามา บรรยากาศที่เคยหม่นกลับดูเหมือนมีบางอย่างกำลังจะเปลี่ยนไป เหมือนธรรมชาติกำลังรอให้ใครบางคนกล้าพูดความจริงสักที เอมิน เด็กชายตัวเล็กผู้มีดวงตาเฉียบคม ยืนอยู่หน้าทางเข้าห้องโถง มือของเขาสั่นนิดๆ เมื่อคืนเขานอนไม่หลับเลย เขารู้ดีว่าถ้าปล่อยให้เกรเกอร์สานแผนต่อไป ทีโอคนที่เคยยื่นมือช่วยเขาในวันที่ไม่มีใครมองเห็น จะต้องสูญเสียโรงแรมที่เป็นเสมือนบ้านหลังสุดท้ายของเขา ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจ คุณรอเรน ช่วยไปตามทุกคนให้หน่อยครับ เขาพูดกับแม่บ้านด้วยเสียงที่แม้จะสั่นแต่มั่นคงอย่างประหลาด ผมมีบางอย่างอยากให้ทุกคนได้เห็น แม่บ้านอึ้งไปครู่หนึ่ง เธอไม่รู้ว่าเด็กชายตั้งใจทำอะไร แต่แววตาคู่นั้นจริงจังเกินกว่าจะปฏิเสธ เธอพยักหน้าและเดินไปตามคนงานกับชาวบ้านที่อยู่ในละแวกใกล้ๆมาอย่างรวดเร็ว ไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง หน้าโรงแรมก็เต็มไปด้วยผู้คนที่กำลังสงสัย ทั้งคนงาน แขกประจำ และชาวบ้านใกล้เคียง ทุกคนมองไปที่เอมิน ซึ่งยืนถือไขควงเล็กๆอันหนึ่งในมือ นี่คือสิ่งที่คุณเกรเกอร์ใช้เมื่อคืนครับ เขาชูมันขึ้น ผมเห็นเขาทำกับตา เขาแอบคายกลอนหน้าต่าง ทำให้ของพัง แล้วก็โทษคุณทีโอ เสียงกระซิบดังขึ้นทั่วบริเวณ หลายคนเบิกตากว้าง บางคนอ้าปากค้างราวกับไม่อยากเชื่อ ในขณะเดียวกัน เกรเกอร์เองเพิ่งเดินออกมาพอดี เขาหยุดไปครู่หนึ่ง เมื่อเห็นผู้คนล้อมอยู่ตรงกลาง แต่เขาก็รีบตีหน้ายิ้มเหมือนคนไม่มีอะไรผิด เด็กคนนี้พูดเรื่องอะไร ยังไม่ทันพูดจบ เอมินลากชาวบ้านไปที่ระเบียงด้านข้าง ดูนะครับ กลอนที่คุณเกรเกอร์ทำไว้ยังอยู่ เขาเอื้อมมือไปดึงหน้าต่างขึ้นเบาๆ กลอนที่ควรจะล็อกแน่นกลับเด้งหลุดง่ายอย่างผิดปกติ คนงานผู้มีประสบการณ์ด้านช่างก้มลงดูใกล้ๆ ก่อนจะหันมาพูดเสียงดังว่า นี่มันถูกปรับแต่งจริงๆ มีคนตั้งใจทำให้มันพังไม่ใช่อุบัติเหตุ เสียงฮือฮาดังยิ่งกว่าเดิม แววตาของคนทั้งหมู่บ้านค่อยๆหันไปจับจ้องเกรเกอร์อย่างไม่ไว้ใจ เอมินสูดลมหายใจลึก แล้วพูดในสิ่งที่ไม่มีใครกล้าพูด เมื่อคืนผมเห็นเขาผลักแจกันด้วยครับ ผมแค่เด็ก แต่ผมรู้ รู้ว่าการโกหกทำร้ายคนอื่น มันผิด หลังจากคำพูดของเอมิน ทุกคนเงียบ แล้วเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากชาวบ้านสูงวัย เจ้าหนูนี่พูดความจริง ฉันเห็นเกรเกอร์เดินวนๆอยู่แถวระเบียงเมื่อคืนเหมือนกัน ทุกคนเริ่มพยักหน้าตาม ภาพชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ ราวกับหมอกเช้าที่ถูกแสงอาทิตย์ไล่หายไปทีละนิด เกรเกอร์หน้าเสีย เขาพยายามแก้ตัว แต่เสียงของชาวบ้านที่เริ่มจับผิดกลับดังกลบคำแก้ตัวของเขาอย่างท่วมท้น ในที่สุด เขาก็หลุดปากพูดอะไรบางอย่างที่ทำให้ทุกคนยิ่งมั่นใจว่าเขาเป็นคนผิดจริง บรรยากาศที่เคยหนักอึ้งพลันเบาขึ้นทันที เหมือนไหล่ทุกคนถูกปลดจากหินก้อนใหญ่ที่กดทับมาตลอดหลายสัปดาห์ ทีโอซึ่งยืนอยู่ด้านหลังสุดมาตลอดค่อยๆเงยหน้า ดวงตาสีหม่นที่เคยหลบโลกเริ่มมีประกายเล็กๆลอยขึ้นมา เป็นประกายของคนที่เพิ่งได้รับอากาศหายใจคืนมาอีกครั้ง และเมื่อความจริงถูกเปิดโปงต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้าน สีของโลกก็เริ่มเหมือนจะสว่างขึ้นทีละนิด จากโทนสีหม่นของคืนก่อน สู่แสงอุ่นที่นุ่มนวลของเช้าวันใหม่ เป็นสัญญาณว่าจุดปลดปล่อยของเรื่องใกล้มาถึงแล้ว แสงอาทิตย์ยามบ่ายสาดลงบนตัวอาคารสีซีเปียของโรงแรมบนเนินเขา ราวกับต้องการเติมชีวิตให้มันกลับมาหายใจอีกครั้ง ฝุ่นที่เคยจับอยู่ตามราวบันไดถูกปัดออกโดยคนงานที่ยิ้มกว้างกว่าเดิม ใบไม้ที่เคยร่วงค้างบนลานหินถูกกวาดจนสะอาดสะอ้าน และกลิ่นขนมปังอบสดจากครัวก็ลอยออกมาอีกครั้ง กลิ่นที่เคยเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่ ก่อนที่เงาอันมืดมิดของเกรเกอร์จะเข้ามาปกคลุม เหมือนโรงแรมทั้งหลังได้ยิ้มออกมาพร้อมกัน แต่คนที่ยิ้มได้ยากที่สุด คือชายเจ้าของโรงแรม ทีโอ เขายืนมองโรงแรมเงียบๆจากชานระเบียง มือสอดในกระเป๋าเสื้อโค้ทยาว สายตาจับจ้องไปยังทะเลสีครามเข้มที่ทอดตัวสุดขอบฟ้า คลื่นซัดอย่างเนิบช้า ราวกับกำลังรอให้เขาพูดประโยคบางอย่างที่เก็บไว้มานานเหลือเกิน เอมิน เด็กชายตัวเล็กที่ยืนข้างๆ มองเขาอยู่นาน ก่อนจะเอ่ยเบาๆ คุณทีโอ ทุกคนรู้ความจริงแล้วนะครับ คุณไม่ต้องแบกอะไรคนเดียวอีกแล้ว ทีโอไม่ได้ตอบในทันที เขาหลับตาเหมือนกำลังรวบรวมชิ้นส่วนของหัวใจที่แตกมานานหลายปี ภาพของคนในครอบครัวที่เคยเดินผ่านโถงโรงแรม กลับมาทักทายเขาอย่างเงียบงัน ภาพโต๊ะอาหารที่เคยเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ และภาพสุดท้าย วันที่เขาเหลือเพียงลำพัง เขาใช้ชีวิตมาหลายปีด้วยคำว่า ผมยุ่งอยู่ เป็นกำแพงป้องกันไม่ให้ใครและตัวเขาเองเข้าถึงความเจ็บปวดนั้น แต่วันนี้ไม่มีที่ให้หนีอีกแล้ว ทีโอสูดลมหายใจยาว แล้วหันกลับไปหาผู้คนที่กำลังช่วยกันซ่อมโรงแรม ทั้งชาวบ้าน คนงาน และเด็กชายที่ยืนมองเขาด้วยสายตาเอาใจช่วย เสียงของเขาสั่นนิดๆ แต่ชัดเจนพอให้ทุกคนได้ยิน ผมเจ็บ เจ็บปวดมากจริงๆตลอดหลายปี เขายิ้มเศร้าๆ และผมคิดว่าถ้าผมทำงานไม่หยุด โลกคงไม่ทันให้ผมรู้สึกอะไรอีก ชาวบ้านเงียบลงทันที ฟังเขาด้วยความเข้าใจ ลมทะเลอ่อนๆพัดราวกับให้กำลังใจ ทีโอพูดด้วยเสียงที่อ่อนโยนขึ้น แต่ผมไม่อยากหลอกตัวเองอีกแล้ว ผมอยากเริ่มต้นใหม่ กับที่นี่ กับทุกคน ประโยคสุดท้ายหลุดออกจากปากของเขาราวกับก้อนหินที่วางทับอยู่กลางอกได้ถูกยกออกเสียที เหมือนทั้งร่างกายเบาขึ้น เหมือนลมหายใจลึกขึ้น เหมือนดวงตาที่เคยสับสนเริ่มเห็นสีของโลกชัดเจนอีกครั้ง เอมินยิ้มกว้างจนแก้มขึ้นสี ผมดีใจที่คุณพูดออกมานะครับ คนงานบางคนปรบมือเบาๆ ตามด้วยชาวบ้านที่ยืนล้อมอยู่ เสียงปรบมือค่อยๆดังขึ้น ราวกับเป็นการต้อนรับทีโอคนใหม่ คนที่ไม่ได้วิ่งหนีความจริงอีกต่อไป เมื่อฟ้าค่อยๆเปลี่ยนเป็นสีส้มอ่อนของยามเย็น ทีโอเดินกลับเข้าโรงแรมช้าๆ เปิดหน้าต่างที่เคยปิดมานาน ลมทะเลหอมกรุ่นและสดชื่นพัดเข้ามาทักทาย ผ้าม่านปลิวเบาๆเหมือนกำลังเต้นรับแสงสีทองของอาทิตย์ที่กำลังลาลับ ภาพสุดท้ายของวันคือสิ่งง่ายๆแต่สว่างที่สุดที่เขาเคยเห็นในรอบหลายปี ภาพโรงแรมอันอบอุ่น ลมทะเลพัดโชยอ่อนๆ และความหวังที่กลับเข้ามาในใจเขาอีกครั้ง แบบไม่ต้องฝืน ไม่ต้องแกล้งเข้มแข็ง แค่ยอมรับความจริง โลกก็สว่างขึ้นจริงๆ หลายครั้งเราก็ใช้ความยุ่งปิดเสียงในหัวใจตัวเอง แต่ความเหนื่อยไม่เคยหายไปไหน จนกว่าเราจะยอมรับมันตรงๆ ถ้าคุณกำลังเหนื่อย จากงาน จากโลก หรือจากอะไรบางอย่าง คืนนี้ขอให้คุณรู้ว่า คนที่พยายามอย่างคุณ สมควรได้รับความใจดีบ้าง ลองใจดีกับตัวเองสักนิด พักสักครู่ พรุ่งนี้ค่อยเริ่มใหม่ก็ยังทันเสมอ หวังว่านิทานคืนนี้จะทำให้คุณได้พักใจบ้างสักนิดนะคะ ถ้าชอบนิทานแนวนี้กดติดตามป้าเอาไว้ แล้วป้าจะเล่านิทานให้คุณฟังอีก สำหรับคืนนี้ ฝันดีค่ะ